สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเกม TS Online เวอร์ชัน 2.0 ก็คือ patch ใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันสงกรานต์ที่ 13 นี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ 1 มีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ช่อป้าอ๋องนะครับ ช่อป้าอ๋องนี่ พิเศษก็คือเมื่อคุณ สร้างตัวละครที่นี่เข้ามานะ คุณจะได้เลเวลทันทีนะครับ 120 นะ เดี๋ยวผมลองสร้างดูนะครับ ล็อกอินประจำวันนะครับ ล็อกอินต่อเนื่อง 1 วันนี่ไง ได้แล้วครับภาพกวนอูมานภาพกวนอูมานนี่ก็คือเขาแจกในกิจกรรมนี้เช่นกันนะกิจกรรม 2.0 เนี่ยครับขอแค่คุณเข้ามานะครับก็รับเลยรับก่อน แล้วก็ของขวัญล็อกอินนะครับของขวัญล็อกอินก็จะ โหดมาก <laughs> วันที่ 1เดี๋ยวมาดู นะครับ นี่ที่เขาแจกให้อันนี้เป็นยาประสบการณ์ม่วงขุนพล นะครับอันนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเซิร์ฟเวอร์เก่าไม่ได้แจกนะครับ นี่บัตรเลิกปาโตยาวอันนี้ก็ปาโตยาว7 วัน เดี๋ยวไปดูจดหมายนะจดหมายมีอะไรเข้ามาบ้างนี่เห็นไหมรางวัลจำกัดสำหรับสร้างตัวละครใหม่ นะครับได้อะไรบ้างห่อชุดการ์ดฉู่ฮั่นชุดการ์ดฉู่ฮั่นนี่จะเป็นชุดการ์ด พิเศษนะครับที่มันจะเข้าใหม่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์ช่อปาอ๋องเท่านั้น แล้วก็ยาประสบการณ์ นี่ เราจะถึงเลเวล 120 ยังไงก็ใช้จากตรงนี้ครับ นี่ เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็120แล้วอันนี้แจกนะครับแจกเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ช่อป้าอ๋องนะครับใครที่อยากจะ มาเริ่มต้นใหม่ก็คือเซิร์ฟเวอร์อื่น เซิร์ฟเวอร์หลักเซิร์ฟเวอร์ประจำ เลเวลไปไกลแล้วไม่ทันเขานะครับคุณอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ได้นะครับ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะ นอกจาก ที่เขาให้มาตอนต้นนะครับเดี๋ยว ผมดูก่อน เดี๋ยวผมเอา กวนอูมืดมาก่อน นี่กวนอูมืดนะครับกวนอูมืดก็คือมี skill ตามนี้นะครับ 1 2 3 4 ใช้เลย เดี๋ยวตั้ง เมื่อคุณได้อันนี้ปั๊บนะ ไม่พอนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะ เซิร์ฟเวอร์นี้กวนอูมาน เขาจะมีคูณ2นะครับ คูณ2 คูณ2 ตลอด 24 ชั่วโมงนาน 28 วันนะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เซตการ์ดชูฮั่น เซตการ์ดชูฮั่นนี้ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ นี่เป็น นี่การ์ดชูฮั่นนะครับ เดี๋ยวใช้ก่อน ได้เซตการ์ดมาแล้ว แต่ว่าต้องทำ quest ก่อนนะ ถึงจะเปิดดูใช้งานอะไรพวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรเพิ่มมาอีก มี เซต นะครับ เซตมือใหม่ เซตมือใหม่ อันนี้เซตมือใหม่ นะ แล้วก็ เซตมือใหม่จะมีให้ทั้งหมด 2 ชุดนะครับ 2 ชุด 2 ชุด ก็ให้คนนะให้คนกับคุณนะมีใช้ ตอนต้นนะครับ อันนี้เซตมือใหม่ ดูที่มีอะไรอีก ตัวสุ่มขุนพล บัตรวาร์ปข้ามมิติ นี่ อันนี้ของพิเศษอย่างหนึ่งนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ชอบป้าอ่องก็คือ เปิดวาร์ปทุกจุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีฟังก์ชันวาร์ปอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดตัวนี้ดูนะ ปึ๊บ นี่ บัตรวาร์ปข้ามมิติใช้สำเร็จนะครับ กดปุ๊บ นี่ มีฟังก์ชันวาร์ปโผล่ขึ้นมา เมื่อกี้ฟังก์ชันนี้ยังไม่มีนะ จริงๆ คือปกติเราต้องวิ่งไปเปิดวาร์ปตรงแบบนู้นแบบนี้ก่อนนะครับ คราวนี้ ทุกอย่างนะครับโผล่มาหมดแล้ว นี่ก็คือไม่ต้องไปไหนนะครับ ไม่ต้องไปไหนเลย ไม่ต้องไปวิ่งเปิด map นะ มีทุกจุดนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน ยูโจ ไปยันเยี่ยนหลาน เมืองหลัก สบายนะครับ ก็คือ เริ่มต้นใหม่ สบายๆ ก็เหมาะกับทั้งคนที่ อยากจะมาลองเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง หรือว่า อยากจะ เป็นผู้เล่นใหม่ เป็นผู้เล่นใหม่จะลองเข้ามา เอ้ย TS 2.0 เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรม Ranking 2 ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการแข่งเก็บ quest แล้วก็เก็บเลเวลขุนพลด้วยนะครับ อันนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่ชอบปะออกนะครับ ก็ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดอื่นๆนะครับรายละเอียดอื่นก็คือที่นอกเหนือจากเซิร์ฟเวอร์ใหม่ชอป้าอองกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง และสำหรับกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าของ patch 2.0 นะครับที่หมดไปตอนวันที่ 12 นะครับ ตอนนี้ก็ของรางวัลเต็มทุกอย่างแล้วทยอยแจกเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเฉพาะสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ ตามภาพเลยก็คือแมลงเต่าทองตัวนี้เนี่ยจะแจกในวันที่ 20 นะครับ ก็อีก 1 สัปดาห์ ถ้าไงก็รอหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ปกตินะครับเขาแจกกวนอูมืดกันนะรับได้ที่ตรงนี้นะครับรับได้ที่อีเวนต์แล้วก็นี่แจกฟรีกวนอูมารตรงนี้นะครับนี่ถ้าคุณอยากรับก็กดรับได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอินต่อเนื่อง1วันแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างนะสำหรับ 2.0 ก็คือรางวัลออนไลน์สะสมนะครับออนไลน์สะสมก็อยู่ตรงนี่รางวัลออนไลน์สะสมตรงนี้นะครับของขวัญ10 นาทีนะครับก็คือเทโชลาบใหญ่ของขวัญออนไลน์20 นาทีขนนก2 30 นาทีบัตรพัฒนาพาหนะ60 นาทีก็ตราอัญเชิญนะครับ90 นาทียันเทียนจี180 นาที3 ชั่วโมงนะครับเหรียญสล็อต TS นะครับใช้หมุน slot machine ขุนพลได้ระบบเดิมที่ได้รับการพัฒนาขึ้นก็คือระบบส่งขุนพลนะครับระบบส่งขุนพลก็คือการส่งตัวนี้นะครับเนี่ยเราจะสามารถส่งขุนพลได้4 ตัวนะครับ4 ตัวพร้อมกัน 1 2 3 4แต่ว่าคุณจะปลดนะคุณต้องปลดก่อนนะครับถึงจะส่งได้นะแล้วก็มีเพิ่มระบบเสริมแกร่งพิเศษนะครับเพิ่มระบบเสริมแกร่งพิเศษเข้ามาดูตรงนี้นะครับเสริมแกร่งพิเศษอัปเกรดโดยที่กติกาเขาจะบอกว่าสามารถอัปเกรดได้เฉพาะไอเทมชื่อสีส้มนะครับสีส้มสีม่วงเท่านั้นนะครับสีส้มสีม่วงนะแล้วก็น้ำเงินนะครับชื่อสีส้มสีม่วงและน้ำเงินแล้วก็อัปเกรดได้หมดนะครับแล้วสามารถใช้อย่างอื่นช่วยด้วยได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องหาหินอัปเกรดมาใส่ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีพวกม้วนพรมม้วนยันนะครับ เพิ่มอัตราความสำเร็จ 10% 20% 30% นั่นแหละ ตามเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงได้เห็นหน้าตาในอนาคตนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ล็อกคืนก่อน พอมีระบบนี้ปั๊บ ก็มีระบบหนึ่งคู่ขึ้นมานะครับ ก็คือระบบล้างหลอม นี่ล้างหลอมตรงนี้นะครับ จริงๆรายละเอียดตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมนะครับได้ในเว็บนะเขาอธิบายได้ละเอียดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าอัปเกรดใหม่เป็นยังไงล้างหลอมเป็นยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูในหน้าเว็บ TS Online นะครับ ในส่วนของเสริมแกร่งพิเศษได้นะครับ กิจกรรมใหม่อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาตรงนี้ครับ ประลองไร้เขต ประลองไร้เขตเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นทุกเซิร์ฟนะครับ เป็นแบบชุลมุนนะ ชุลมุนผู้เล่นทุกเซิร์ฟเข้ามาต่อสู้บนลานประลองไร้พรมแดนนะครับ ไอ้ตรงประลาน 55 นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือไร้เขตนะครับ ก็คือว่าทุกเซิร์ฟเข้ามาได้เล่นกันนะครับ แต่ว่าณตอนนี้จะเป็นช่วงทดสอบนะครับ เป็นทดสอบอยู่ มันจะเป็นทดสอบกิจกรรมพูดง่ายคือจะมีให้เล่นตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนถึงวันที่ 5 พฤษภานะครับ ซึ่งหลังจากทดสอบเสร็จปั๊บก็น่าจะเอามาลงแบบถาวรนะ กิจกรรมอีกตัวนะครับที่น่าสนใจมากแต่ยังไม่เข้ามานะก็คือ กิจกรรมสงครามสามก๊กนะครับ กิจกรรมสงครามสามก๊ก ซึ่งตอนนี้ในไต้หวันก็ยังอยู่ในช่วงทดสอบนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะเอามาเข้าไทยแล้วนะครับ เราก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้างั้นก็อัปเดตใหม่ 2.0 นะครับ น่าเล่นกว่าเดิม น่าสนใจกว่าเดิม ทั้งเซิร์ฟเวอร์ช่อปะอ๋อง หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เดิมที่เราเล่นอยู่นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาด้วย งั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ผมปืน TH ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ